สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ หายหน้าหายตาไป2วันเนาะพอดีธุระนะครับธุระเยอะมากช่วงนี้ ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ทุกท่านดูฝนตก <laughs> ฝนตกนะครับ ตกติดต่อกัน 2-3 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งหยุดนะครับ มาครับมาแบ่งปันบอนสีเนาะวันนี้ก็ มีบอนสีนิดหน่อยอีกแล้วนะครับบอนสีโตไม่ทันขาย ก็ก่อนอื่นก็แจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็เหมาเหมาแบบโอน 50 บาท แล้วก็เก็บเงินปลายทาง 60 บาทนะครับ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS เนาะ ต้นแรกครับทุกท่าน ภูเขาไฟฟูจินี่ ภูเขาไฟฟูจิ ต้นนี้ต้นโตแล้วก็ด่างสวยด้วยนะครับ ต้นนี้เอาไป 80 บาทนะครับ 80 บาทสำหรับภูเขาไฟฟูจินะครับ นี่สวยๆเลยแผงมาจากโวคาโน่เนาะนี่ เขียวนะครับเนาะภูเขาไฟฟูจินะครับ 80 บาทครับ ต้นนี้มีชื่อว่าอาจารย์เมืองนะครับ นี่อาจารย์เมือง <laughs> ก็ตอนนั้นก็ดังมากตอนนี้ก็นะคนก็เริ่มลืมกันแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังมีอยู่นะครับ อาจารย์เมืองบอนเก่าก็คนก็ลืมไป บางต้นก็ไม่มีจำนวนแล้วนะครับสำหรับบอนเก่าเนาะอาจารย์เมืองต้นนี้ 80 บาทนะครับ อาจารย์เมืองด่างสวยด่างทุกใบดูครับ ด่างสวยมากด่างทุกใบนะครับ อาจารย์เมือง 80 บาทนะครับ ดูด่างสวยๆเลย นี่ฟอร์มสวยด้วยนะครับ อาจารย์เมือง 80 นะครับ บอนเหลืองของแท้ <laughs> เทพพสุธาเหลืองทุกท่านดู มันเหลืองไปหมดนะครับเนาะเทพพสุธาเหลืองต้นนี้เอาไป60 บาทพอ <laughs> เทพพสุธาเหลืองของแท้เลยดู 60 บาทนะครับ เทพพสุธาเหลือง เหลืองทั้งใบ <laughs> เหลืองเหลืองไปหมด ขาดสารอาหารเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ บอนเหลืองเนาะเขาเทพพสุธาเขาไม่ป้ายเขียวเขาเหลืองไปหมด 60 บาทพอนะครับ ต้นนี้นี่ใบดกด้วยนะ <laughs> เทพพสุธาเหลืองนะครับเนาะผ่าแล้วมันไม่ป้ายมันเหลืองเอาไป 60 บาทนะครับ มณีมรกตด่างสวย ช่วงนี้มณีมรกตมีคนตามหาเยอะมากนะครับ ในกลุ่มเห็นรับกันเป็นร้อยร้อยต้นเลยนะครับ เพราะว่าทางจีนเขาต้องการนะครับมณีมรกตต้นนี้ 80 บาทนี่ <laughs> ราคาขึ้นเพราะว่ามันเริ่มเขียมนะครับเนาะมณีมรกตเขียวอ่อน ด่างชมพูนะครับ 80 บาทสำหรับมณีมรกตนะครับ ทุกท่านนี่สวยงามมาก ตอนนี้มีคนต้องการเยอะมากนะครับสำหรับมณีมรกตเนาะโอ้หลอดใหม่นี่ด่างแน่นอนนะครับ1,000,000% <laughs> นี่ครับ เขียวอ่อน มันจะไม่เขียวเข้มไง นี่ อันนี้มันเขียวเข้ม อันนี้มันเขียวอ่อนแล้วก็ด่างชมพูนะครับสำหรับมณีมรกต 80 บาทครับ บอนสีโวคาโน่ทุกท่านโวคาโน่กระถางนี้เอาไป 60 บาทพอนะครับ ด่างสวยมาก นี่ต้นโตแล้วนะ โวคาโน่ 60 บาทนะครับ นี่ด่างสวยจริงๆสำหรับโวคาโน่ต้นนี้เนาะ นี่สวยงามเอาไป 60 บาทนะครับสำหรับโวคาโน่ก็ยังมีคนถามหาอยู่นะโวคาโน่นะครับผมก็มีอยู่เรื่อยๆแหละนะครับแต่เริ่มร่อยหรอแล้วล่ะ <laughs> ขายกินไปหมดแล้วนะครับนี่60 บาทครับสำหรับโวคาโน่นะครับ สาวนครชัยศรีต้นนี้ด่างสวยมากเลยทุกท่านอันนี้ผมเด็ดทิ้งไปใบหนึ่งเพราะว่าเขาทิ้งใบไปแล้วนะครับนี่ด่างสวยงามสาวนครชัยศรีกระถางนี้เอาไป60 บาทนะครับมันมี2ใบเนาะ2ใบส่งง่ายมันก็โตอยู่แหละเราก็เลี้ยงดูแลดีๆนะครับโตแน่นอนสำหรับสาวนครชัยศรีนะครับ60 บาทต้นนี้สวย ลายสวยด่างสวยมากเลยนะครับนี่ดูด่างทั้ง2ใบเลยอันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับ สาวนครชัยศรีนะครับ60 บาทครับ มีคนถามหาบอนสีสีเลิกงามต้นเล็กๆนี่อันนี้ผมแยกหน่อไว้ <laughs> โผล่มาอีกใบแล้วนะครับนี่สีเลิกงามบอนเหลืองเหลืองเขียวบอนเหลืองเขียว กระถางนี้สีเลิกงามเอาไป70 บาทนะครับ70 บาทไม้แยกหน่อดูสวยเลยด่างมาสวยสีเหลืองเขียวนะครับสำหรับสีเลิกงามกระถางนี้เนาะเอาไป70 บาทพอนะครับมีคนถามหามามีต้นเล็กๆไหมนะครับสีเลิกงามก็ผ่าไว้ยังไม่งอกเลยอันนี้ก็แคะหน่อมานะครับเนาะก็งอกมา2ใบแล้วนะครับ70 บาทครับสำหรับสีเลิกงามนะครับ ซับพูนผลด่างสวยทุกท่านกระถางนี้ด่างสวยเลยนะครับนี่ด่างทุกใบเหมือนกันนี่ตั้งแต่ใบเบี้ยด่างตั้งแต่ใบเบี้ยเลยนี่ครับซับพูนผลกระถางนี้เอาไป60 บาทนะครับ60 บาทสำหรับซับพูนผล นี่สวยๆเลย งามงาม ซับพูนผลกระถางนี้ต้นโตแล้ว นี่ครับเอาไป60 บาทนะครับสำหรับซับพูนผลเนาะ นี่ใครยังไม่มีซับพูนผลด่างสวยก็ รีบมาคว้าไปเป็นเจ้าของได้เลยนะจ๊ะ <laughs> บอนสีเพชรสุวรรณโชติแยกหน่อต้นนี้แยกหน่อทุกท่านดู โอ้ด่างสวยเนาะ เพชรสุวรรณโชติเม็ดยังไม่มานะครับแต่แยกหน่อไว้สวยมากกระถางนี้ขอ80 บาทนะครับนี่80 บาทสำหรับเพชรสุวรรณโชค ฮาร์ฟ2ใบเลย ฮาร์ป2ใบเลยนะครับทุกท่านสวยๆเลยนี่ เพชรสุวรรณโชติ80 บาทนะครับกระถางนี้ด่างสวย ด่างสวยมาก สวยงามเลยนะครับนี่80 บาทสำหรับเพชรสุวรรณโชติเนาะใครยังไม่มีก็รับไปได้นะครับ ดารานพรัตน์ป้ายเขียว อันนี้ป้ายเขียวนี่ไม่ใช่เลกาซี่นะแต่เป็นดารานพรัตน์ป้ายเขียว กระถางนี้เอาไปที่โอ้ป้ายเขียวเอาไปที่60 บาทแล้วกัน60 บาทนะครับสำหรับดาราป้ายเขียวเนาะสำหรับต้นนี้นะครับ60 บาท สวยๆเลย เสียงอาจจะดูแบบเหนื่อยๆนะ <laughs> แต่จริงๆคือเพิ่งตื่นวันนี้ก็รีบนะครับเนาะเพิ่งตื่นแล้วรีบนะครับอ่ะอาจจะดูไม่ค่อยสดใส <laughs> เดี๋ยวสักพักก็น่าจะสดใสยังไม่ได้กินกาแฟเลย60 บาทครับสำหรับเลกา <laughs> ดาราป้ายเขียวดาราป้ายเขียวไม่ใช่เลกาซี่นะดาราป้ายเขียวนะครับนี่60 บาทนะครับ มาครับต้นสุดท้ายของวันนี้เนาะเป็นบอนสีพรพุทธะนะครับ มีอยู่2ต้นในกระถางนี่มี2ต้นเห็นไหม พรพุทธะด่างเหลืองสวยเลยนะครับกระถางนี้ขอที่100 บาทนะครับสำหรับพรพุทธะกระถางนี้นี่100 บาท นี่ครับ มีอยู่ สองต้น <laughs> สองต้นสองต้นนี่สองต้น ด่างสวยๆเลยนะครับบอนเขียวเหลือง อะไรเหลืองๆช่วงนี้ขายดีมากนะครับสำหรับเขียวเหลืองเนาะพรพุทธะมี2ต้นในนี้นะครับนี่เอาไปแยกได้นะครับ100 บาทนะครับสำหรับพรพุทธะเนาะเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้นะครับบอนสีไม่ค่อยมี <laughs> มีน้อยๆสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้มุมซ้ายบนของจอนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ